ไม่เอา30มาเลยล่ะทีเดียว ฮะ เมนลีวายจีนค่ะ อ่ะ ปูใส่ป้ายให้เรียบร้อยนะคะเผื่อลูกค้าท่านใดมาดูย้อนหลังนะ ป้ายสิงโตใหญ่นะคะ กระสอบที่สองนะคะกระสอบที่สอง รีวายรวมรุ่นค่ะรีวายรวมรุ่น เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ไป ใครอยากได้กระสอบที่สองนะรีวายนะคะ แจ้งได้เลยพี่แจ้งได้เลย อันนี้พี่โอมป้ายทานตะวัน ของแรงเลอร์ รีวายรวมรุ่นสิงโตใหญ่ค่ะ100 PCS ก็ประมาณ100ตัวนะคะ นี่เลย100 PCS นะคะมา100ตัว ใครชอบสอบนี้แจ้งนะ ใครชอบสอบนี้แจ้งนะ ใครชอบสอบนี้แจ้งได้เลยนะ เอากระสอบมาเลยก็ได้
เขาก็ตอบมา
กระสอบเบอร์30มาเลย เดี๋ยวพี่ใส่สอบเลย อ่ะมาจ้ะ
แดดมัน ส่องแล้ว
แดดส่องเกงเหรอ
ขยับ ขยับนิดนึงนะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ต้นแถบพัดลมให้พี่หน่อย แถบพัดลมมา มาอีกเรามาอีก แดดส่องอีกไหม แดดส่องอีกไหมอยู่หน้าร้านพี่จ๋าต้องขอไปต้นเอากระสอบมาด้านใน ในร้านเต็มค่ะ ขยับมาเลย ขยับมาอีกเอามาอีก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  ในร้านเต็มพี่ต้องขออภัย คือเข้าไม่ได้เลยตอนเนี้ย <laughs> ในร้านเต็มเหนียวเลยค่ะ โอเค ใครอยากจะมาหน้าร้านนะคะพี่ต้น เปิด Google Map พิมพ์ชื่อร้านได้เลยนะคะ Pusitarr นะ
กูพยายาม ออก
โอเค มาจ้ะ เดี๋ยวพี่ใส่ตรงนี้ นี่เลยเห็นชัดไหมเห็นชัดไหมเดี๋ยวต้องดูกันก่อนว่าเห็นชัดหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวดูก่อนเห็นชัดหรือเปล่า โอเค ได้ไหมคะ ร้อนมากเลยอ่ะไม่รู้จะไปแอบตรงไหนแล้วเนี่ยตอนนี้ในร้านก็ เต็มไปหมด <laughs> อ่ะแสงสะท้อนอีกไหมพี่ มีลูกค้าดูอยู่ไหมเนี่ยไม่มีใครพิมพ์เลย แสงสะท้อนอีกไหมคะ พิมพ์คอมเมนต์ได้นะคะ แม่ค้าไม่ได้ดุ พิมพ์คอมเมนต์ได้ แสงสะท้อนอีกไหม แสงสะท้อนอีกไหมคะ มีลูกค้าดูอยู่ไหมนะ แสงสะท้อนอีกไหมคะได้ไหมคะ
ไม่แล้วไม่สะท้อนแดดมันหลบหมดแล้ว
เอว32ยาว32ป้ายอาค่ะ514กระบอกเล็ก
สวย
514กระบอกเล็กนะ ใครชอบสอบนี้นะคะแจ้งมาได้เลย โอ้โหพับมาเป็นแพ็คอีกแล้ว ข้อดีของการที่พับมาแบบนี้นะคะพี่ ผ้ามันไม่ค่อยยับค่ะ คือเขาจะพับมาเป็นแพ็คแบบ อย่างดีเลยอะนะคะ พับมาเป็นแพ็คอย่างดีเลย เอว34ค่ะ เนี่ยเอว38นะคะคือได้ทรงวินเทจด้วยนะ เอว31พี่กระบอกเล็ก31กระบอกเล็ก เฮ้ยตัวนี้ งานกระดุมนะ เอว28เองอะ ไซส์คือสวยเลยนะ28เอง ไม่ได้ดูเลยอะพี่กีมะ ไม่ปกติ โอ้ตัวนี้ต่อเอว32ยาว32นะ Big E แน่นอนเลย
รีวายพรีเมียม
Big E Big E
รีวายพรีเมียม
อ่ะ พรีเมียมเลยค่ะพี่
สวยอะ
Big E ด้วยนะ แล้วคือไซส์สวยมากเลย32ยาว32ค่ะ32ยาว32ค่ะ Big E
ไม่สนใจรับสอบนี้ก็บอกได้เลย
ใครอยากได้สอบนี้แจ้งเลยนะแจ้งได้เลย เอว32ยาว34พี่กระบอกเล็กอย่างสวยเลยอะดูดิ กระบอกเล็กค่ะ สวยมากเลย แล้วสีก็สวยด้วยอะ โอ้ย Big E โผล่ละ โอ้ย511 L 36 511 L 36 L 36 511ปาด พี่ออมเตรียมเปิดตรงนู้นรอพี่ปุ๊เลย เอากระสอบ เดรสออกอ่ะแล้วก็เตรียมเปิดประตูขึ้นแล้วก็เปิดไฟ511 L 36สวยมาก สวยมาก เนี่ยพับมาแบบดีมากเลยอะ พับมาอย่างดีเลยพี่ออกขากระบอกเล็กอีกแล้วอะ L 31อะ505รุ่น CT กระบอกเล็ก
เออก็บอกได้เยอะแล้ว
เนี่ยพี่513 513 L 31กระบอกเล็ก กระบอกเล็ก513ออมยกสอบออกมาเลย พอแล้วพอแล้วไม่ต้องสุดพอแล้ว เอาลงมาอีกเอาลงมาอีก ตัวนี้หมึกแดงจ้ะขอดูแป๊บนึงนะคะ
ผมตั้งเขา
น่าจะเป็นงานวินเทจนะ ดูทรงก็รู้ละ กระสอบนี้ใครชอบแจ้งได้เลยนะคะใครชอบสอบนี้แจ้งได้เลย โอ้ยตัวนี้สวย
ลูกค้าถามราคาเนาะ
พิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เคอวันค่ะ กระสอบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ กระสอบ100 PCS ก็100ตัวค่ะพี่แป๊บนึงนะคะคอมเมนต์ที่หนูมันไม่ขึ้น แป๊บนึงนะคะคอมเมนต์เพิ่งมาค่ะดู เดี๋ยวพิมพ์ราคาให้นะคะพิมพ์ราคาให้100ตัวค่ะ100ตัวนะคะ
ราคาส่งไปแล้วนะ
โอเค ราคาขึ้นไหม เดี๋ยวหนูพิมพ์ให้อีกรอบหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะ
พิมพ์แล้วพิมพ์แล้ว
พิมพ์แล้วใช่ไหมพี่ปุ้ยยังไม่ขึ้นเลยตอนนี้โอเค ราคาเรียบร้อยนะคะ ไซส์สวยอ่ะกระบอกเล็กอ่ะกระบอกเล็กอ่ะ เนี่ยโอ้โหกระบอกเล็กพี่ดู กระบอกเล็กกระบอกแล้วก็ออกวินเทจแล้วก็คือไซส์สวยมากอ่ะน่ะ L 34โอ้ย L 30พี่ คือรุ่นนี้นี่คือทรงเดฟเลยนะเนี่ย30เนี้ย พี่ดูพับมาสิ พับมาเป็นแพ็คแบบแพ็คอย่างดีอ่ะ อุ้ย511 L 30อ่ะ ไซส์ดีมาก ไซส์ดีมากเลยอ่ะ ตัวนี้โซ่สวย ต้องขอแอบมองหน่อย นะคะ USA ค่ะ โหยทรงวินเทจเลยพี่ USA โซ่สวยมาก รหัสนี้เพิ่งเปิดครั้งแรกนะรหัสนี้เพิ่งเปิดครั้งแรกครั้งแรกเลย นี่คือครั้งแรกเลยที่เปิดแล้วคือ511ออกดีมากเลยอ่ะ กระสอบ511อะค่ะ80ตัว 25,500 ตกตัวหนึ่งเท่าไหร่ 200กว่าบาทอะแล้วอยู่ในกระสอบนี้เยอะมากเลยนะ
งาน US ไฟส้มเลย
USA อีกแล้วค่ะ ไปส้มนะ US นะคะ
เล็กๆอ่ะ
ไซส์สวยมากเลยคือไม่ต้องมาไปทำทรงทำไซส์แล้วอะไซส์แบบเนี้ยไซส์สวย เนี่ยดูไซส์ดิ ไซส์ดีอ่ะ ใหญ่สุดเนี้ยเพิ่งเจอ38ตัวที่2เองนะ38นี่คือเพิ่งเจอตัวที่2เองอะ ไซส์สวยมากเลยค่ะ รีวายนะคะเดี๋ยวนี้แทบจะไม่ค่อยได้เปิดรีวิวเลย เพราะว่าเข้ามาปุ๊บก็หมดค่ะ510ค่ะโคตรยากแต่ดันอยู่ในกระสอบนี้510ดูสินั่น ดันอยู่ในกระสอบนี้โอ้ย อะไรอีกเม็กซิโกป้ายแคร์ค่ะพี่หาหมึกแดง งานวินเทจหมึกแดง ตายแล้ว อ่ะตัวนี้ Silver Tab ค่ะ โอ้โห
หลายร้อยนะ
โคลัมเบีย
ร้อย
ป้ายแคร์ด้วย Silver Tab ค่ะตัวนี้สภาพดีมาก สภาพดีมากเลย Silver Tab ตัวนี้
หายากแล้วตอนนี้
หายากมากเลยอ่ะกระสอบ Silver Tab ล้วนนะคะราคานี่แบบดีดดีดยิ่งกว่า Carhartt อีกค่ะ ดีดมากค่ะหายากด้วย พับมาสวยอ่ะไม่กล้ารื้อเลยอ่ะป้าย R นะคะป้าย R สีดำ black เลยจ้ะ อุ้ยเอว32ยาว32ไซส์สวยไปไหน ไซส์ดีอ่ะ เนี่ยดูดิ36 38นี่เจอน้อยมากเลยเนาะ เจอน้อยมากเลยพี่ดูสิ สวยงามอ่ะอ่ะใครชอบสอบนี้นะคะแจ้งได้เลยโปรโมชั่นตอนนี้เรามีรีดให้ฟรีค่ะ ลูกค้าไปถึงก็ขายได้เลยนะคะขายได้เลยพี่ก็ไม่ต้องเสียเวลามารีดละรีดฟรีเลยนะคะ ใครชอบสอบนี้แจ้งได้ พับมาแบบดูดิ มาเป็นแพ็คเป็นแพ็คแบบสวยอ่ะไม่กล้าลื้อเลย สวยมาก แป๊บนึงนะ แต่งกระเป๋าก่อน บางรุ่นก็จะเป็นทรง กระบอกเล็กผ้ายืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ตำหนินิดหน่อยค่ะเล็กน้อย โอ้ยเข้มสวยงามค่ะ ใครชอบนะคะ ทักแชทแจ้งมาเลยพี่ L28 อุ้ย น่ารัก ไซส์ดีไซส์ดีเดี๋ยวนะคะคือเขาจะพับมาเป็นแพ็คเป็นแพ็คค่ะ ต้องแบบค่อยๆหยิบมาทีละชุดค่ะคือแบบเราจะมา ดึงอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะคะเขาจะพับมาเรียบร้อย เอาพี่ปูยัดให้ยัดใส่กระสอบให้หน่อย โอ้ยเอว32ยาว32ไซส์ดีงามอ่ะ32ยาว32อ่ะ ผ้าเนื้อทรายจ้าเอว36สวยไม่ไหว32คือไซส์แบบไซส์ดีมากเลยเนาะ ไซส์ดีมากเลยอ่ะ เนี่ยเอว34เงี้ย ไซส์ดีมากเลยพี่ตูดเต็ม เป้าเต็ม เอว34เงี้ยดูดิโอ้โห เดี๋ยวนะคะ พับมาอย่างดีเลยค่ะพับมาอย่างดีเลย แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้ป้ายหนังจ้ะ ไซส์สวยค่ะ ขากระบอกเล็กด้วย510ค่ะเอว33 510สอบนี้ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย ขนาดกระสอบ510 511เองอะ สอบหนึ่ง80ตัวเจอแค่ตัว2ตัวเองอะส่วนใหญ่เจอแต่511อะ สอบนี้ได้เยอะนะเนี่ยออกรุ่นขากระบอกเล็กค่ะ ขากระบอกเล็กผ้ายืดนะคะจะออกประมาณนี้เลย ขากระบอกเล็กผ้ายืด กระบอกเล็กผ้ายืดนะคะ ขนาดไซส์38คิดดูยังเป็นรุ่นค่ะกระบอกเล็กเลยพี่ผ้ายืดเลยอ่ะ โห พับมาเป็นแพ็คเป็นแพ็คเลยจ้า สวยงามเลย อ่ะ ตัวนี้ มันต้อง Big E Big E แน่ๆ Big E มาอีกหนึ่งตัวจ้า รีวายพรีเมียมนะ Big E นะ นี่ Big E มาอีกตัวหนึ่งนะคะ รีวาย Silver Tab อีกตัวหนึ่งค่ะ ไม่ต้องติดไม่ต้องติด ซิปกระดุมใช้ได้หมดเพื่อความรวดเร็วนะคะลูกค้า เพื่อความรวดเร็ว ใครชอบกระสอบนี้ที่เปิดพี่แจ้งได้เลยนะคะพิมพ์รับมาได้เลยโปรโมชั่นรีดฟรีค่ะ กระสอบที่เปิด L32 พี่514อย่างสวย
ไซส์เล็กๆเยอะนะ30 32 34
L32 ยาว32 511อีกแล้ว ไซส์เล็ก ไซส์สวย ป้าย R 514 L32 ค่ะขากระบอกเล็ก ออกขาเล็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ตัวนี้ก็ใช่ค่ะกระบอกเล็กนะคะ L36 สีสวย ผ้าสะอาด L31 โอ้โห ไซส์ดีมากเลยอ่ะเนี่ยใครที่ถามหาไซส์เล็กนะอยากได้ไซส์เล็กนะคะป้าย R ค่ะพี่ อยากได้ไซส์เล็กถามหาไซส์เล็กนะคะ514 L32 ค่ะ กระบอกเล็กอีกแล้วค่ะ กระบอกเล็กสวยๆค่ะ L32 ค่ะไซส์สวยมากเลย ไซส์ดีมากไซส์ดีมาก ไซส์หน้าขายค่ะ L34 ค่ะความยาว34นะคะกระบอกเล็ก
ไอ้ขาพับ ยืดน่ารัก กางเกงกันยา ตั้มไง
โอ้ย Big E อีกตัวหนึ่งอ่ะได้ Big E อีกตัวนะคะน่าจะตัวที่3แล้วนะในกระสอบนี้นะคะ Big E ค่ะตัวนี้ผ้าสวยมากค่ะเดี๋ยวให้ดูผ้าใกล้ๆแล้วคือสีเข้มมาก สีเข้มมากเลยนะคะ สีเข้มสวยมากเลยตัวนี้ปลายขาก็สวย ตัวนี้ป้ายหนังนะคะเอว32ค่ะ ไซส์สวยอ่ะเอว29ค่ะ34511กระบอกเล็กค่ะพี่34นะ โอ้โห511ออกดีมากเลยอ่ะ เอว34ค่ะเนี่ยไม่ต้อง
รอหมดแล้วนะ
กระสอบ51511 510นี้หมดเกลี้ยงนะคะถ้าใครอยากได้510 511เยอะนี่เลยพี่มาสอบนี้ ได้เยอะเลยค่ะได้เยอะเลยนะ ออกขากระบอกเล็กๆนะคะแล้วคือผ้าสวย ผ้าสวยมาก ป้าย R จ้ะป้าย R 511เอว32อ่ะโอ้ย โหเอว36วินเทจสียีนเข้ม ดูสิไซส์ดีมากเลยอ่ะ ไซส์สวยค่ะใครชอบรหัสนี้นะคะ อ่ะเอวโอ้ยหมึกแดงจ้ะพี่ USA ค่ะ หมึกแดงวินเทจนะ ได้ทั้งวินเทจ US ได้ทั้ง Big E โอ้ย แจ่มๆเลยอ่ะดูดิ ขากระบอกเล็กอ่ะไซส์ดีอ่ะตัวนี้เอว32อ่ะ เนี่ยโอ้โหเอว34ไซส์สวยมากเลย เอว32ค่ะ โอ้โห วินเทจค่ะพี่ไซส์สวยไซส์สวย ตัวนี้ก็จัดว่าเด็ดอีกหนึ่งตัวนะคะ จัดว่าเด็ดอีกหนึ่งตัว นี่เลยนะ แคนาดาค่ะอู้ แหลมมากอ่ะมา510ไซส์สวยงาม
ลองเดี๋ยวตัดกระสอบนู้นมา คาโก้
นี่เลย นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกต่อนะคะสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวหนูขอย้ายตำแหน่งแป๊บหนึ่งนะคะพี่คะเดี๋ยวหนูขอย้ายตำแหน่ง